ครูอายุเท่าไหร่กันเนี่ยตายแล้ว มีความเสี่ยงมากเลยเดี๋ยวขอจากคนน้อยสุดก่อนแล้วกัน ภูมิใจไหมคะที่เด็กจับให้อยู่น้อยที่สุดเนี่ย
ก็ภูมิใจนิดหน่อยคุณครูบอก
ก็ภูมิใจนิดหน่อยอายุเท่าไหร่คะ
19 ปี
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย รวมอายุเท่าไหร่คะ
24 ครับ
24อายุ24จำให้ดีนะ
16
32
รู้ได้ไงเนี่ย
53ค่ะ
คุณครูคะขออภัยตั้งแต่แรกแล้วนะคะ นะคะ คุณครูอายุเท่าไหร่คะ
52 ปีค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ